โอ้โหพี่น้องมาฝนตกแดดออกดีแท้ อันนี้ก็ฝนตกนะคะเนี่ย คุณอ่ะ ฝนตกฝนสาด แต่ว่าแดดออกเด้แต่ว่าฝนตก ฝนตกแรงด้วย เขาอยากปิดประตูพี่น้องฝนสาด ปะโท อากาศข้างนอกดีมากเลยนะคะแต่ว่ากลัวฝนสาดทุกคน บรรยากาศอยู่บ้านทุกคนค่ะฝนตก แดดออก เป็นตะนอนบอจะว่าเป็นตะออกไปข้างนอกบอ อากาศดีมาก เอาหนามาใส่องตองดีแท้ สวัสดีพี่น้องค่ะเมื่อวานนะคะว่าจะลงคลิปพี่น้องจ้าเออโดยเมื่อวานว่าจะลงคลิปบัดทีนี้ฝ่ามันห้องตื่มต่ำ ฝนตกคือพายุเข้าเนี่ยข่อยก็เลย ข่อยก็เลยบ่ได้อัน ถ่ายคลิปต่อพี่น้องจ้าเออบ่ได้ถ่ายคลิปต่อข่อยก็ย่าเนาะแดดออกๆจะได้ฟ้าห้องเปิงเปิงมากแบบว่า ฝนตก แม่ยามานํไปกินตำปลา วันอาทิตย์กับเขาพี่น้องเขามากินข้าวในบ้านวันนี้ เขามากินข้าวในบ้านนะคะก็เลย อ่ามาแวะถ่ายคลิปกับพี่น้องจ้าเดี๋ยวลงคลิปเพราะว่าในอยู่บ้านบ่มีสัญญาณก็เลยมาลงคลิปอยู่ในบ้านเพราะมี ไวไฟ อยู่ในบ้านนะจ๊ะ เดี๋ยวสิมาเว้าอัน เรื่องงอกเรื่องงานนี่แหละพี่น้องหลายๆคนก็อยากรู้อยากเห็นน้องน้องเอมมี่ไปยังไงนั่นนี่นู่นนะคะพี่น้องค่ะเอมมี่นี่พี่น้อง น้องเอมมี่ไปเป็นรีอยู่พัทยาพี่น้องไปเป็นรีอยู่พัทยา <laughs> ไปเป็นรีพัทยานะจ๊ะพี่น้องค่ะทำงานพี่น้องไปร้องเพลงอยู่อัน พัทยา นะคะเพื่อนก็ไปบึมบั่มอยู่พุนละอาจจะมีช่วง เซอร์ไพรส์อยู่บ่กับบารูเด้พี่น้องจ้าน้องพึ่งก็ ว่าจะ นัดกับน้องเอมมี่อยู่พี่น้องคะฤดูกาลหน้าว่าจะอะไรยังไงว่าจะไปอยู่ไซสอดไซสองสาวดาวยั่วเนาะพี่น้องเพราะไปไซก็ไปน้ำกันเด้ตะกี้ เออไปอยู่อัน หมอลำมูกับไปน้ำกันเนาะพี่น้องค่ะไป อ่า เฮ็ดงานให้กันสมัยตะกี้อยู่นำกันมาดนพี่น้องจ๋าก็เลยสิ tag team กันอีกเทื่อนึงหรือเปล่าก็บ่รู้ว่าจะไปสอดใสยูใสนะคะรอบนี้พี่น้องจ๋า สองสาวดาวยั่ว เออกสิเจมจังด้วยน้องก็อาจสินัดมีการนัดลงไปหาไปเจอกันอยู่ดอกพี่น้องอยู่พัทยาเพราะว่า อยู่พุ่นหลายคนนะคะ ปู่เปี่ยวก็อยู่พัทยาเอมี่ก็อยู่พัทยาแล้วก็กระตองก็อยู่พัทยา ทีมงานเก่าที่น้องเพิงเคยเป็น แดนเซอร์ผับบาร์ตะกี้ก็อยู่พัทยาพี่น้องครับไม่ใช่แอบอืม ดาวจกตานะก็จะลงไป เยี่ยมยามกันอยู่พี่น้องจ้าก่อนเปิดฤดูกาลนะครับว่าฟาจีพริกแพงพริกพันไปทางใดกันนะคะพี่น้องคะสองสาวสามสาวถ้าข่อย นะคะ นี่เข้ามาถึงในบ้านแล้วพี่น้องจ้าเออเข้ามาอยู่ในบ้านในซองกะสีกินเข่าวก่อนพี่น้องบ่ได้กินเข่าวเมื่อคืนวันข่อยนอนไว้ข่อยทำความสะอาดลูกเต้าข่อยข่อยก็เลยเป็นเมื่อยข่อยก็เลยนอน แต่แต่สองสามทุ่มเดี๋ยวข่อยรับแล้วข่อยไม่ได้ออกไปเที่ยวนะพี่น้องช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหน พักผ่อนหย่อนใจอยู่บ้านนะจ๊ะนี่ เข้ามาในบ้านพี่น้องครับบรรยากาศ แบบแดดออกวันนี้นะคะแต่ว่ามื้อแรงบ่เนี่ยอาจจะฝนตกเพราะแดดออกแห้งจ้าจังปางปะนี่แล้วมันเอ้ามากวันนี้นะคะ เออเปิดแอร์ไว้ให้ลูกแล้วก็ออกมา เขามาลงคลิปในบ้านนํไม่ลงคลิปแบบต่อเนื่องนะคะเพราะว่ากลับมาอยู่บ้านแล้วถ้าบ่ได้เข้ามาในบ้านหรือว่า บ่ได้อ่า แบบไปเหมาะไปในอำเภอสิอยู่บ้านก็คือลงคลิปมือนึงกับว่ามัน เจ็ดชั่วโมงได้นะคะพี่น้องเออก็คือไม่สามารถที่จะแบบ จังใดล่ะบ่สามารถได้ลงคลิปได้มันบ่มีสัญญาณจริงๆอยู่บ้าน น้องไม่มีสัญญาณนะคะทุกคน เออมันบ่มีสัญญาณสันเอยก็เลยได้เข้ามาถ่ายคลิปถ่ายขอนอยู่ในบ้านเออบางเดือนลงคลิปมันยังเดึกเพราะว่าก็จะตื่นก็จะทำทำเวียกทำงานเสร็จก็จะเขามาลงคลิปตัดคลิปอยู่ในบ้านสิมันก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนะคะทุกคนค่ะใช้เวลาดน ขออนุญาตเข้าไปกินส้มตำจักบึดจักไดเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องค่ะวันนี้ก็ออกมาทำ ธุระปะปังนะคะพี่น้องค่ะเออข้างนอกก่อนสังเบาเรื่องอันนี้พี่น้องไปที่นี่ อ่า หลายๆคนก็สอบถามมานะคะถามน้องผึ้งเหรอว่าจะไปยูไซวงไหนนั่นนี่นู่นนะคะตอนนี้ว่าได้เลยว่าเต็มปากว่ายังบ่ชัวร์นะคะ ขอยังบ่ชัวร์เพราะว่าเรายังมันยังช่วงนี้ปิดวงอยู่เขายังไม่ได้ ตกลงกันหรือว่ายังไม่ได้คุยกับน้องน้องๆว่าจะ อะไรยังไงจะส่วนไหนมันจะไปใส่สอดพุ่นสอดพี่นั่นนี่ นะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามเลยค่ะ หักแพงน้องผึ้งคือเกาเดี๋ยวมันยังไงกำลังใจคือเกาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะทุกคนค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวถ้า รอเดือนหน้า น่าจะเดือนหน้านะคะพี่น้องคะน้องผึ้งอาจจะลงพัทยา ไปหาน้องเอมี่ไปไปปรึกษาหารือกันสักก่อนว่าจะสอดใส จะอยู่ไหนจะอะไรยังไงก็ รอติดตามก็แล้วกันนะคะเดี๋ยว จังสีชี้แจงแถลงไขพี่น้องเบิ้งพี่น้องขอกินตำบักหุ่งก่อนเลย ก็ไหลย้อนข่อยแซ่บหลาย จังสีชี้แจงแถลงไขพี่น้องเบิ้งเบิ้งขอมาอยู่แบบว่าถนนขยันขอบ่ได้ลงคลิปมื้อนี้พี่น้องคะเพื่อ เอ่อกลับบ้านไปแล้วมันสิบ่มีคืนเขาก็เลยเฝ้าถ่ายคลิปตะเว้นตุนไว้ตัดคลิปไว้แล้วจังสิได้ลงเลย นะคะตุนละกันไว้ก่อน นะคะนี่มื้อนี้ก็ได้ เข้ามา เว้าเรื่องนี่แหละว่าสิเว้าโดนแล้วแหละแล้วคนถามมาว่าอยู่ไหนรอติดตามนะคะรอให้กำลังใจเหมือนเดิมจะสิพี่น้องคะ ได้ได้เห็นอาจจะได้เห็นแน่นอนนะคะภาพที่อยู่บนเวทีที่จะกลับมาหวน วงการอีกเทื่อนึงนะคะได้เห็นแน่นอนนะคะทุกคนค่ะเอออาจจะครูเอมี่บอหรือว่าจะขึ้นกับ ใครบ้างนะคะยังบ่ได้ปรึกษาหารือบ่ได้ชวนบ่ได้หยังกันเด้อเรื่องนี้แต่ว่า คุยคุยกันไว้บ้างเฉยๆว่าจะ comeback บอว่าจะจังไหนก็รอแค่คุยคุยกันเฉยๆ เออแล้วจะได้ปรึกษาหารือกันอีกอีกส่วนหนึ่งเรื่อง เอ่อ เลือก นะคะพี่น้องคะเพราะว่า วงหมอลำกันหลายหลายซูมือนี่เราอาจจะ และยังไม่ได้แบบว่าพร้อมยังไม่ได้เก่งสำหรับบางวงแต่ว่าเขากับแบบฝึกก่อนอันยังก่อนสีใดนะครับพี่น้องคะรอติดตามและให้กำลังใจน้องผึ้งก็แล้วกันนะคะทุกคนจ๋าอืม แล้วเจ้านายถ่ายวีซ่ามากกันสิเด เดินทาง ทำธุระพี่น้องนี่คอยอยู่ทั้งรถตอนนี้มาจอดอยู่หน้าที่ว่าการฮ้อนฮ้อนแดดก็ฮ้อนพะโล เออขอบคุณที่ติดตามและให้กำลังใจน้องผึ้งนะคะทุกคนขาดีใจหลายเด้อพอเวลาไม่เวลาลงคลิปลงอะไรสิพี่น้องขาก็ยังมีคนมาให้กำลังใจมาคอมเมนต์แต่ว่าฝากกดแชร์กดไลค์ให้น้องผึ้งในเด้อพี่น้องเพราะว่า มันโดนปิดกั้นคนคนอื่นกับบางเดือกับบางวงน้องผึ้งลงคลิปบอน้องผึ้งอ่าได้ลงคลิปหรือลงอะไรแบบ ปกติหรือเปล่าหรือไปไหนสินะพี่น้องจ้าเออลงปกตินะคะแต่ว่า มันแค่ไม่ไม่เปิดการมองเห็นของน้องเพิงพี่น้องครับมันคือปิดกันมันก็เลย คนก็เลยบ่ค่อยเห็นนะคะพี่น้องจ๋าดะลงตอนนี้เพิ่งลงคลิปทุกวันนะจ๊ะ ไปก่อนพี่น้องคะขออยากทำธุระก่อนฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพี่น้องจ๋าเดี๋ยวตัดคลิปก่อนมันจะลืมลงคลิปอีกไปแล้วค่ะ